อ้าวเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
รถเป็นอะไรครับลุง
รถลุงเสียนะไอ้หนุ่ม
มาครับผมดูให้
ฮะซ่อมได้เลยไอ้หนุ่ม
ได้สิครับ ผมเด็กช่างยนต์นะครับลุง
โอ้ยเก่งมากไอ้หนุ่มขอบใจขอบใจ พอดีลูกลุงกำลังจะจบมสาม ก็เลยอยากให้ลูกไปเรียนต่อช่างยนต์น่ะ ว่าแต่มันต้องเรียนอะไรมั่งอ่ะ
ไม่ยากเลยครับลุง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ช่างปรับแต่งเครื่องยนต์ เป็นสาขาที่ได้รับความนิยมระดับต้นๆของสายอาชีพ เนื่องจากมีโอกาสในการประกอบอาชีพหลังจากจบการศึกษาสูง ทุกๆวันนี้แต่ละครอบครัวมีรถอย่างต่ำบ้านละหนึ่งคันขึ้นไป โดยส่วนใหญ่มีมากกว่าหนึ่งคัน ซึ่งการใช้รถจะมีระยะเวลาบำรุงรักษาทุกๆรอบ เช่น สามเดือนครั้ง หรือ หกเดือนครั้ง หรือตามสภาพรถ โอกาสในความเจริญก้าวหน้าของช่างยนต์จึงมีอัตราการเจริญเติบโตสูง และสามารถประกอบกิจการส่วนตัวได้ ช่างปรับแต่งเครื่องยนต์ คือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมบำรุงรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เครื่องยนต์ต่างๆ ที่นิยมใช้ในการเกษตร และอื่นๆ สาขาช่างยนต์มีการจัดการเรียนการสอนเน้นการฝึกทักษะ ประสบการณ์ และการทดลองสิ่งใหม่ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้สาขาช่างยนต์ เช่น ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเครื่องยนต์ต่างๆ การใช้อุปกรณ์ในงานช่าง วัสดุเชื้อเพลิง การถอดประกอบเครื่องยนต์ การคำนวณต่างๆที่จำเป็นต่องานช่าง วิชากลศาสตร์ วิชาเทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นต้น การเรียนสาขาช่างยนต์เป็นสาขาที่เน้นการฝึกปฏิบัติกับทฤษฎีควบคู่กัน และมีการปรับเปลี่ยนเทคนิคการสอนและฝึกปฏิบัติตามเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้สอดคล้องกับการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ คุณสมบัติของการศึกษาสาขาวิชา เป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นผู้ชอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบฝึกปฏิบัติ เป็นผู้สนใจงานช่างยนต์ และสนใจเครื่องยนต์ต่างๆ เป็นผู้มีความละเอียดรอบคอบ เป็นผู้มีวินัยในการทำงาน ชื่นชอบเทคโนโลยี มีความสามารถขั้นพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ มีความสามารถพื้นฐานด้านภาษาอังกฤษเป็นต้น แนวทางการศึกษาในระดับสูง ปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมยานยนต์ กลเกษตร ครุศาสตร์ เกี่ยวกับการสอนสายอาชีพและสายอื่นๆที่เปิดโอกาสให้ผู้สนใจทั่วไป สมัครเรียนปริญญาโท ปริญญาเอก แนวทางการประกอบอาชีพ ช่างยนต์ พนักงานทั่วไป พนักงานซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ของภาครัฐและเอกชน พนักงานขนส่งสินค้า นายช่างศูนย์บริการ เจ้าของกิจการคาร์แคร์ เจ้าของกิจการอู่รถ เจ้าของกิจการเต็นท์รถ เจ้าของกิจการจำหน่ายอะไหล่รถ เป็นต้น ศูนย์ฝึกอบรมอาชีพเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการฝึกวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรฝึกอาชีพฟรี และแบบมีค่าใช้จ่าย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของผู้เรียน และรับประกันได้ว่าผู้ที่เรียนจบจะสามารถนำวิชาความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้แน่นอน ท่านใดที่สนใจสามารถฝึกอาชีพได้ตามศูนย์ฝึกอาชีพ เช่น ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร หรือศูนย์ฝึกอบรมอาชีพใกล้บ้าน
เรียบร้อยแล้วครับลุง
แหมทำไมเก่งจัง
ใครที่เรียนช่างยนต์ก็ซ่อมได้ทุกคนแหละครับ
อู้ดีแบบนี้เอง เดี๋ยวลุงบอกให้มันไปสมัครเรียนช่างยนต์ด่วนเลยดีกว่า
ได้เลยครับลุง
โอ้แจ๋วแจ๋ว